สวัสดี FC นะคะ วันนี้วันหยุดเนาะป้าแมวก็มาสวัสดียามเที่ยงยามบ่ายอีกแล้วนะคะ ซึ่งวันน้องเขาเอาต้นไม้เนี่ยนะคะมาให้ป้าแมวช่วยไลฟ์ขายนะคะป้าแมวก็ขอขอบคุณน้ำใจ FC ทุกท่านนะคะ ที่ช่วยป้าแมว ซื้อบอนแล้วก็ช่วยซื้อมะขามนะคะ แล้วก็ยังถามว่าป้าแมวดินป้าแมวขายยังไงนะคะป้าแมวก็เป็นดินไม่ใช่มีดินนะมีแต่ใบช้ำฉานะคะของป้าแมวเนาะมีใบช้ำฉา4 กิโล ค่ะ แล้วก็ทางแถมซื้อหน่อกล้วยอีกนะคะ ก็ขอบคุณมากนะคะ FC ก็ขอบคุณแทนป้ากับลุงด้วยเนาะหน่อกล้วย งวงช้างหรือช้างแดงนะคะ ค่ะ ด้านนี้ ตรงนี้เป็นกล้วยเทพนมนะคะ FC กล้วยเทพนมนะคะนี่นะคะ กล้วยเทพนมนะถามว่ากล้วยเทพนมอ่ะบางท่านก็บางบ้านก็ยังไม่มีเนาะนี่นะคะ เทพนมหวีเขาจะเป็นติดกันแบบนี้นะคะ นี่นะคะ เขาจะติดกันแบบนี้เลยค่ะเวลาสุกเขาจะกินอร่อยนะคะกล้วยเทพนมเนี่ยไปทำขนมอร่อยนะคะนี่เห็นไหมคะ FC เขาจะเป็นติดแบบนี้เลยนะคะ เหมือนกับเขามีสองหวีอ่ะประกบติดกันนะคะนี่นะคะ แต่เขาเป็นหวีเดียวกันนะคะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ เป็นกล้วยเทพนมนะคะสำหรับเอาไปไหว้ นะคะ ไปไหว้ทุกอย่างนะคะ เป็นสิริมงคลนะคะ นี่คือกล้วยเทพนมนะคะ ถ้ากินเข้าไปแล้วข้างในเนื้อเขาจะอร่อยนะคะ นี่นะป้าแมวไม่มีแบ่งปันนะคะป้าแมวก็ยังไปซื้อหน่อเขามาปลูกอยู่นะคะ นี่ป้าแมวก็เอามา เอากล้วยที่สวยสดงดงามมา ให้ FC ดูนะคะ แล้วยังมีกล้วยมาหอยอีกนะคะ FC เดี๋ยวป้าแมวจะเอามาให้ดูนะคะ นี่นะเป็นกล้วยของเทพนมจ้ะ ค่ะ นี่ก็เป็นกล้วยเทพนมนะคะ ที่เขาสุกแล้วนะคะ FC ที่สุกแล้วนะคะ เนี่ยเขาดำอย่างเงี้ยเขาข้างในเขาไม่เละนะคะป้าแมวได้กินแล้วนะคะ นี่ แกะออกมาเนี่ยนี่ก็เป็นผิวหนังเขานะคะ เป็นผิวหนังของกล้วยนะไม่ใช่เนื้อกล้วยนะคะ เนื้อกล้วยอยู่ข้างในนะจ๊ะ นี่นะคะ เป็นกล้วยเทพนมนะ กินหวานอร่อยค่ะนะคะป้าแมวไม่ได้โฆษณากล้วยนะคะ คือว่าอันไหนที่ มีวิตามินต่อร่างกายเราอ่ะ กินไปเถอะค่ะนะคะ หรือเอาไปทำขนมกินก็ได้นะคะ FC นี่นะคะ คือเป็นกล้วยเทพนมจ้ะ นี่นะ ค่ะเดี๋ยวป้าแมวมา พูดเรื่องบอนสีสวยๆนะคะ อันนี้ก็ น้องมีน้องผู้ชายนะคะเข้ามาฝากขาย FC จำได้ไหมคะเข้ามาฝากขายป้าแมวนานแล้ว30 บาทนะคะ วันนี้ก็30 บาทอีกนะคะ ค่ะมีทั้ง โอนขอเป็น80 บาทนะคะ ความจริงขอ70 บาทค่ะ ขอทานโทษค่ะ ขอ70 บาท ปลายทางก็ช่วยสัก100 บาทนะคะ คือน้องเขาขายบอนถูกมาก แต่ว่าค่าขนส่งมันแพงนะคะ FC F กันหลายๆกระถางนะคะ เพราะว่าเขามีมาประมาณวันนี้50กระถางนะคะ ที่ป้าแมวนั่งอยู่นี่นะคะ กระถางละ30 บาท ทุกกระถางนะคะ FC นี่นะคะ ทุกกระถางเลยนะคะ กระถางละ30 บาทจ้ะ นี่นะคะป้าแมวก็ช่วยขายให้นะคะ ช่วยขายช่วยเป็นสื่อกลางให้ทุกคนนะคะ นี่นะคะ ขายตามไหนป้าแมวก็ไปตามนั้นเลยนะคะ FC นี่นะคะ เดี๋ยวน้องเขาก็จะมาแพ็ค ทำการช่วยกันแพ็คที่บ้านป้าแมวเหมือนเดิมนะคะนี่นะคะป้าแมวก็ขอฝากเบอร์ป้าแมวเลยนะคะ นี่เอาเบอร์ป้าแมว หลังจากป้าแมวลงคลิปเสร็จเรียบร้อยแล้ว ถ้าป้าแมวยังไม่ได้รับสาย ก็ขอโทษจริงๆนะคะ FC ก็โทรหรือว่าแชทไลน์ทักกลับมาเดี๋ยวป้าแมวจะไปร่วมงานศพของ พ่อคุณนิดนะคะคุณนิตยานะ ซึ่งเขาก็ทำช่อง YouTube เหมือนกันนะท่านเสียแล้วเนาะเดี๋ยวป้าแมวก็จะไปร่วมงานศพเขานะคะ นี่นะคะ FC กดเบอร์กดโทรหาป้าแมวได้นะคะ กดย้ำๆหน่อยเนาะเผื่อป้าแมวอยู่ในงานนะคะเดี๋ยวป้าแมวก็ไป ร่วมเขาประมาณสักชั่วโมงหนึ่งค่ะนี่นะคะ เดี๋ยวป้าแมว มาคุยมาพูดเรื่องบอนสีเลยนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะ พรุ่งนี้ก็เป็นงานบวชบ้านป้าเขียวนะคะ FC นะแล้วพรุ่งนี้ป้าแมวก็ ไปร่วมงานบวชบ้านป้าเขียวนะคะ ก็ขอขอบคุณแทนป้าเขียว ด้วยนะคะ ที่ บางท่านก็ฝากตังค์ป้าแมวไปทำบุญกับป้าเขียวนะคะป้าแมวก็เงินที่ท่านฝากป้าแมวมาถึงป้าเขียวทุกบาททุกสตางค์นะคะ เงินทำบุญนะป้าแมวก็โมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะคะ ค่ะเดี๋ยวมาเริ่มที่บอนสีของน้องเลยนะคะ30 บาทมีอะไรบ้างนะคะค่ะต้นนี้เป็นนาลีบูรพานะคะ FC นาลีบูรพานะคะ ยังไม่กัดสีนะ30 บาทนะคะ ซึ่งมี2ต้นนะจ๊ะนาลีบูรพามี2ต้นนะ เทพอักษรานะคะ เทพอักษราอันนี้มันเป็นเผือกแล้วเขาก็มาแบบนี้ป้าแมวก็ไปแบบนี้นะคะ นี่นะ30 บาทเหมือนกันค่ะ ส่วนโชคล่ำซำเนี่ยมีอยู่3กระถางนะคะ โชคล่ำซำนะคะ มี3กระถางค่ะ30 บาทนะคะ มงคลปฐมนะคะ มงคลปฐม เขาก็มี2กระถางนะคะ FC นี่เป็นมาแบบเนี้ยนะคะ ด่างเผือกแบบนี้ป้าแมวก็ไปแบบนี้เหมือนกันนะแม่ป้าแมวไม่ได้ดึงไม่ได้อะไรออกนะคะ ไปแบบนี้เลยนะ30 บาทนะคะ มี2กระถางค่ะมงคลปฐมนะคะ แล้วมานพเก้านี่นะคะนพเก้าแบบนี้เลยนพเก้าหน้าแดงนะคะ โตไปเนี่ยสวยมาก FC เอาไปซื้อไปรวมฟอร์มกอเลยนะคะ บางต้นเขาก็จะด่างนะคะเขามีโอกาสด่างมากนะคะ เพราะว่าเขาผ่าจากพ่อด่างแม่ด่างทุกต้นนะคะนพเก้านะคะ น้องก็ชอบขายไซส์นี้นะคะ คือ30 บาท FC เอาไปลุ้นเลยนะคะนพเก้านะคะ แล้วยังมีนพเก้าหน้านี้อีกนะคะ นี่คือยังไม่ได้กัดสีแดงนะคะนี่นพเก้าเหมือนกันนะจ๊ะราคา30 บาทเหมือนกันค่ะนพเก้านะคะ ต่อมาด้านนี้เป็นเพชรเดี๋ยวเป็นพรเจ้าสัวนะคะ พรเจ้าสัวก็30 บาทนะคะ FC 30 บาทนะคะมีพรเจ้าสัว30 บาท นพเก้า30 บาทนะคะ มงคลปฐมมี2กระถางนะคะ ก็ขายตามนี้นะ2กระถางก็กระถางละ30 บาทนะจ๊ะ โอน70 บาทจ้ะปลายทางขอ100 บาทนะคะ FC เนาะ ค่ะ มาด้านนี้เป็นซับพูนผลนะคะ FC ซับพูนผลเนี่ยเขาผ่าจากพ่อด่างแม่ด่างนะคะ FC ซับพูนผลเนี่ยเขาจะสวยมากนะคะซับพูนผล <laughs> รัตนรุ่งเรืองเนี่ยค่ะน่าเก็บนะคะ ไม้ตัวนี้น่าเก็บนะราคาเนี่ย บางท่านตอนนี้บางท่านก็ยังขายอยู่หลักร้อยอยู่นะคะ แต่ตอนนี้น้องเขามาแบ่งปันให้ราคา30 บาทนะคะนี่นะ30 บาททุกกระถางนะคะซับพูนผลจ้ะแล้วก็มา ต้นนี้นะคะ ต้นนี้เป็นศิลานี่นะคะ เป็นศิลาหุ้มทอง แผงมานะคะนี่นะคะ แผงนะคะนี่เรียกแผงเขียวนะคะ มีอยู่กระถางเดียวค่ะ30 บาทนะจ๊ะศิลาหุ้มทองนะคะ แผงเขียวนะ แต่นะเดี๋ยวว่าแมวอ่านให้ฟังหยิบทีละกระถางเลยอ่านชื่อ ต้นนี้สีเทพลักษ์นะคะ สีเทพลักษ์มีอยู่2กระถางค่ะ กระถางละ30 บาทนะคะ FC ถึงจะแม้ว่าจะเป็นคลิปเล็กๆน้อยๆก็ขอให้ FC ช่วยกด ตุ่ม ที่มีหัวแม่โป้ขวามือให้ป้าแมวด้วยนะคะ ช่วยกดให้ป้าแมวด้วยนะคะ FC จ๋าช่วยกดให้ป้าแมวหน่อยเนาะ ค่ะ ต่อมาด้านนี้นะคะ อันนี้เขามีชื่อนะคะ FC ไม่ใช่ลูกไม้นะเดี๋ยวป้าแมวอ่านให้ฟังนะ ชื่ออะไรเนี่ย พรกนกค่ะ ชื่อพรกนกนะคะ ซึ่งได้2ใบ1หลอดนะคะ พรกนก2ใบ1หลอดจ้ะ อันนี้ยอดมงกุฎนะคะ30 บาททุกกระถางนะคะ FC เจ้าจักรพรรดิก็30 บาทนะคะ อันนี้ขุนไก่ไม่ป้ายนะจ๊ะ30 บาท ไก่ราชาวดีมีกระถางเดียวจ้ะ30 บาทมี2กระถาง มีกระถางเดียวนะคะ30 บาท อันนี้เป็นลูกไม้ด่างนะคะนี่นะคะ เป็นลูกไม้ด่างแบบนี้นะ นี่นะคะ FC เป็นลูกไม้ด่างนะคะเอาไป30 บาทนะจ๊ะลูกไม้ด่างนะคะนี่ หน้าแบบนี้ค่ะเป็นลูกไม้ด่างนะคะ นี่นะคะในนี้เป็นลูกไม้ด่างทั้งหมดนะจ๊ะ อันนี้น่าจะเป็นเกาะเกร็ดนะคะ เนี่ย30 บาทเหมือนกันนะจ๊ะค่ะ แล้วมาด้านนี้นะคะ เดี๋ยวป้าแมวพามาดูด้านนี้เลย อันนี้เป็นเศรษฐีหมื่นล้านนะคะ ที่เขาเขียนไว้นะมีต้นเดียวนะก็ไป30 บาทนะคะต้นนี้นะนี่นะคะ มาตอนนี้เป็นรัตนรุ่งเรืองค่ะ รัตนรุ่งเรืองนะคะ FC นี่นะคะกระถางละ30 บาทนะจ๊ะ ถางละ30 บาทอันนี้เป็นเกาะเกร็ดแผงนะคะนี่เกาะเกร็ดนะคะ30 บาทเหมือนกันจ้ะ นี่นะคะ บอนน้องเขาก็มีประมาณขนาดนี้นะคะ FC นี่นะคะป้าแมว ใช้วิดีโอสั้นๆเนาะ ค่ะ ถ้า FC จะ F บอนเก่าของป้าแมวที่ป้าแมวไลฟ์ไปเมื่อเช้านี้ก็โทรเบอร์ป้าแมว add ไลน์ป้าแมวเข้ามาได้เลยนะคะ FC ช่วยน้อง F หน่อยนะคะ มีประมาณ50กระถางค่ะของเขานะคะ กระถางละ30 บาทนะคะ ซึ่งราคานี้ราคาไม่แพงนะจ๊ะค่ะ วันนี้ป้าแมวก็ ขอขอบคุณทุกท่านเลยค่ะ เพราะว่าป้าแมวก็จะไปร่วมงานศพเขานะคะ วันนี้ป้าแมวก็ทำคลิปสั้นๆ ถึงแม้ว่าคลิปจะนิดน้อย สั้นไปบ้างอะไรไปบ้างเนาะ อันไหนที่เขาพอแบ่งปันเราได้ ก็ถือว่าราคาเนี้ยไม่แพงค่ะ FC ป้าแมวพูดเลยนะคะ ไม่แพงบอนเนี่ยไม่จำเป็นต้องด่าง ไม่จำเป็นต้องป้ายนะคะ เลี้ยงไปเรื่อยๆเขาก็ป้ายเขาก็ด่างนะคะ เพราะป้าแมวเลี้ยงเรนูนครมาแล้วค่ะ จากไม่ด่างเลยเขาก็มาด่างมาป้ายนะคะ FC นี่ป้าแมวพูด พูดเลยค่ะ เพราะว่าเขามาเขามีเชื้อพ่อด่างแม่ด่างถึงบางต้นที่เขาจะไม่ด่างนะคะ เขาก็สวยค่ะ สวยคนละแบบนะคะ บอนสีค่ะ ยิ่งดูยังไงก็ยิ่งสวยจ้ะ ค่ะวันนี้ป้าแมวขอสวัสดีไปกับบอนสีสวยๆของน้องวันนี้นะคะ ราคา30 บาทค่ะ ขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ สวัสดีจ้า